สวัสดีครับวันนี้พามาดูผลงานการปักเสื้อของร้านเราอีกนะครับสำหรับวันนี้เป็นงานปักเสื้อของอบต.ทองหลางอำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมานะครับโดยลูกค้าสั่งทำเสื้อกับเรานะครับ เป็นเลือกเป็นเสื้อที่มีในสต็อกอยู่แล้วนะครับโดยลูกค้าให้ปักโลโก้ที่หน้าอกด้านซ้ายนะครับ นี่นะครับเป็นโลโก้ของอบต.ทองหลางอำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมานะครับโดยในโลโก้จะมีเป็นรูปย่าโมแล้วก็เป็นอบต.ทองหลางอำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมานะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจอยากปักสกรีนเสื้ออยากสั่งทำเสื้อ ก็สั่งกับเราได้นะครับไม่ว่าจะเป็นงานสั่งตัดงาน sublimation เป็นเนื้อผ้ากีฬาเนื้อผ้าโปโลหรือว่าสินค้าที่มีในสต็อกก็สามารถสั่งได้นะครับรับรองรอไม่นานนะครับ นี่นะครับส่งแบบมาก็ทางร้านช่วยออกแบบให้นะครับสำหรับช่วงนี้มีโปรโมชั่นดีๆนะครับออกแบบให้ฟรีนะครับถ้าลูกค้าสั่งทำเสื้อกับเรานะครับก็สามารถติดต่อมาได้ทาง เพจ Facebook นะครับเพจเสื้อโปโล Heng Heng by Man and ยาหรือ Line ID man 89889หรือโทรมาที่ 0982619889 ทางร้านยินดีให้บริการนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดคิดแบบไม่ออกก็สามารถบอกเราได้นะครับทางร้านก็จะช่วยออกแบบให้นะครับ นี่นะครับสนใจทักมาได้นะครับโปรดกดติดตามเพจของเราไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเพจ Facebook หรือว่าจะช่อง YouTube นะครับจะได้มีผลงานดีๆออกมาใหม่ๆนะครับ